สวัสดีครับพี่น้อง มาครับกินข้าวครับพี่น้อง เมนูเราวันนี้พี่น้องโอ้โห ปลาเผานะพี่น้องนี่ ปลานิลเผาตัวใหญ่มากเต็มจานเลยครับพี่น้องนี่ โอ้กินแบบเป็นเมี่ยงนะพี่น้อง นี่แล้วก็น้ำจิ้มปลานิลนะพี่น้องนี่ น้ำจิ้มอันนี้ก็น้ำจิ้ม จาดแล้วก็น้ำจิ้มพริกเผาอ่า แล้วก็ตำป่านะพี่น้องนี่โอ้ตำป่าก็ล้นจานเลยพี่น้อง มีขนมจีนนะพี่น้องนี่กินกับเมี่ยง แล้วก็นี่ก็ ก้อยเนื้อนะพี่น้องที่เด็ดเรา แล้วก็นี่ผักนะพี่น้องนี่ มาครับมาครับพี่น้อง ไปก่อนครับ มาเด้อมาเด้อ กินก้อยพี่น้องวันนี้ ชน อ่า ลื่นคอหน่อยวันนี้ อืม มาพี่น้องกินก้อยนี่มา มาใกล้พี่น้องนี่ กินก้อยครับนี่ เตรียมผักก่อนโอ้มี มีต้นบัวด้วยนะนี่ พริกลูกโดด นี่ มาพี่น้อง อืม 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 ขมพี่น้องขมขมอมลำ เปิดปลาก่อน มาใกล้หน่อยนี่ เออนี่เปิดให้เห็นเนื้อปลาใกล้ๆนี่เออ มันชัดแจ๋วโอเคนี่ ตัวใหญ่มากเลยพี่น้องมามาเด้อ กินเมี่ยงครับ วันนี้ อู้ตัวใหญ่มากเลยปลานิลนะนะ แบบเมี่ยงนะ นี่ น้ำจิ้ม รวมกันไปเลยครับน้ำจิ้มครับนี่ จิ้มรวมกันเลย ใส่ถั่วด้วย ใส่โหระพา ใส่ถั่วใส่โหระพา โหระพากับใบงามงาม อืมขนมจีนนะพี่น้องนี่ลืมไม่ได้เลย ขนมจีนนี่ มา อืม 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 น้ำจิ้มตัวเนี้ย มันหอมเหมือนมีอะไรนะแมงดาด้วยเนี่ย น้ำจิ้มเนี้ยมีแมงดาไหมตำป่าพี่น้อง ต่อไป โอ้ ตำป่าพี่น้องมา มีกระเฉดด้วยนะเนี่ย มามาโอ้ อืม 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 หอยเชอรี่พี่น้องเนี่ยกรึบกรึบเลยอ่ะอืมอืม ปลาก็หอมหอม อืม อืม เมนูเยอะนะวันนี้พี่น้องมา อืมกินเมี่ยงกินเมี่ยงเมี่ยงอีก เมี่ยงอีก มามาครับพี่น้องมา มาเด้อใครยังไม่กินข้าวมาพี่น้อง อืม ครับ สุดจัดประหลัดบอก โหระพานิดหน่อย แซ่บ อืม นี่ ครับยัด อืม อืม ก้อย ก้อยตั้งกระเทียมอืม อ่ะ ก้อยเนื้อพี่น้องผมบำลำเลย มาครับอืม กับกระเทียมนะเดี๋ยว กระเทียม แล้วก็ลูกโดด ลูกโดดพริก อืม อืมมาครับอืม อืม อืม ผักมะกอกอืม อืม อืมอร่อย อืม แซ่บมากพี่น้องมา